พาดหัวข่าววันนี้พร้อมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ เหลืออีกแค่สี่วัน เงินเยียวยาคนพิการจะเริ่มจ่าย ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสาม ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุขอธิบดีกรมบัญชีกลาง ได้เปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ผ่านระบบ e-Social Welfare ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสาม โดยคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ได้มีมติให้ช่วยเหลือคนพิการได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า คนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายครั้งเดียว ผู้ที่ได้รับเงินดังกล่าวจะต้องเป็นคนพิการที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ และลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกรมบัญชีกลางทำหน้าที่จ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ ผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม e-Social Welfare ที่มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านราย ซึ่งสามารถจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ นอกจากนั้นแล้วกรมบัญชีกลางขยายการจ้างงานโครงการแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลได้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาทางด้านเศรษฐกิจให้กับผู้ที่รับผลกระทบในระยะแรกโดยเฉลี่ยร้อยละระยะเวลา เก้าสิบ วัน และกระทรวงแรงงานได้อนุมัติขยายเวลา เวลาการจ้างงานในโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ กิจกรรมจ้างงานในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อนให้มีรายได้ให้สามารถยังชีพต่อไปได้ โดยกรมบัญชีกลางได้อนุมัติให้กระทรวงแรงงานเบิกจ่ายค่าตอบแทนการทำงานของโครงการดังกล่าวในอัตราคนละไม่เกิน สามร้อย บาทต่อวันปฏิบัติงานวันละ แปด ชั่วโมง และได้ขยายระยะเวลาจ้างงานจากเดิมไม่เกิน สิบ วัน ให้เป็นคนละไม่เกิน หนึ่ง เก้าสิบ วัน เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ